โค้ชอ๊อตยกเครดิตให้โค้ชปาร์คเตรียมแผนสำรองวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยโปรแกรม FIVB Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ชนกับ ซี วี.ลีก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVCChallengecup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยชนะทีมชาติบาห์เรน สาม เซตรวดคว้าแชมป์ AVCChallengecup สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดเดินทางกลับถึงประเทศไทย แล้วมีทางโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรประธานฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเดินทางไปต้อนรับทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามโค้ชอ๊อตถึงโปรแกรมแข่งขันที่คาบเกี่ยวกันระหว่าง ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสาม กับ FIVB Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม โดย ซี วี.ลีก สนามแรกแข่งขันที่อินโดนีเซีย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม ส่วนสนาม สอง แข่งขันที่ฟิลิปปินส์ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม ขณะที่ FIVB Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม กรุงโดฮาประเทศกาตาร์โค้ชอ๊อตกล่าวว่า เราก็เตรียมแผนสำรองไว้ตอนนี้เรามีนักกีฬาเอกตราอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งฝึกซ้อม ไม่ได้ไปกับทีมต้องชื่นชมสตาฟโค้ช โดยเฉพาะโค้ชปาร์คได้วางแผนสำรองไว้เป็นอย่างดี ถ้าไม่ได้เตรียมการไว้คงลำบาก เรามีนักกีฬาเตรียมพร้อมที่จะเสริม สำหรับทีมนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนักกีฬาส่วนที่เหลือ ก็จะรวมตัวกันไปแข่งรายการแรกพวกเขาไปอินโดนีเซีย ซี วี.ลีก ต้องการให้ performance ดีที่สุด เพื่อให้พร้อมที่สุดไปกาตาร์อย่างที่บอกได้คุยกับโค้ชปาร์คต้องเตรียมความพร้อมร่างกายใครบาดเจ็บบ้าง ก็ต้องฟื้นฟู ส่วนรายการที่ฟิลิปปินส์ใช้ชุดหนึ่งไปชุดนี้ จะต้องเตรียมตัวเต็มที่ไปแข่งกาตาร์หลังจากนั้นไปอิหร่านชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกมต่อไปนักกีฬาตอนนี้ที่เตรียมอยู่มี ยี่สิบ คนอาจจะเรียกเพิ่มมาอยู่ที่โค้ชปาร์ควางแผน ส่วนเรื่องอัดฉีดโค้ชอ๊อตเผยว่าท่านนายกรู้สึกดีใจกับความสำเร็จนักกีฬาเรื่องรางวัลคณะกรรมการบริการพิจารณาอยู่แล้วแต่ยังตอบไม่ได้นะตอนนี้เราพร้อมจะสนับสนุนเขาเต็มที่ ทีมชายชุดใหญ่มีกำหนดเดินทางไปแข่งขัน ซี วี.ลีก สัปดาห์แรกที่ประเทศอินโดนีเซียในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเวลา แปดนาฬิกาด้วยเที่ยวบิน ที จี สี่ร้อยสามสิบสาม